ความเชื่อโบราณ เผาพริกเผาเกลือสาปแช่งใคร จะเป็นจริงตามนั้น จริงหรือไม่ การเผาพริกเผาเกลือ ถือเป็นพิธีกรรมความเชื่อพื้นบ้าน ที่พบเห็นมาช้านานแล้ว โดยการนำพริกกับเกลือมาเผา หมายถึงเป็นการเกลียดชังชนิดที่เรียกว่า ตายไปก็ไม่ร่วมเผาผีกันเลยทีเดียว สำหรับการสาปแช่งด้วยการเผาพริกเผาเกลือนั้น เชื่อกันว่าได้รับอิทธิพลมาจากชาวฮินดูโบราณ ปรากฏในหนังสือ พิชัยสงครามฮินดูโบราณ เรียบเรียงและแปลโดย ร้อยเอก ยีอีเยลินี หรือ พันเอกพระสารศาสตร์พลขันธ์ มีคำกล่าวว่า ผู้ที่มีความโกรธแค้นนักกับผู้ใดๆ เคยหยิบเกลือขึ้นมาหยิบมือหนึ่ง ถ้าเป็นเวลาเช้า หันหน้าไปยังบูรพาทิศ กล่าวคำสาปแช่งด่า ผู้ที่ตนโกรธแค้นนั้นพอแรงแล้ว จึงรดน้ำลงที่เกลือ หมายว่าจะให้ผู้ที่เป็นศัตรูนั้น ชิบหายละลายไป ดุจดั่งเกลือละลายน้ำ ถ้าเป็นเวลาเย็น ต้องหันหน้าไปยังประจิมทิศ สาบานสาปแช่งด่าผู้ที่โกรธนั้นเสียให้มากๆ จนพอแก่ความแค้นแล้ว จึงเอาเกลือหยิบมือหนึ่งนั้น สาดเข้าไปในกองไฟ หวังให้ผู้ที่เป็นศัตรูที่โกรธแค้นกันนั้น แตกประทุกระจายไปด้วยภัยอันตรายต่างๆ ดุจดั่งเกลือปะทุแตกระเบิดป่นไปด้วยกองไฟ แต่ธรรมเนียมชาวสยามใหม่ในภายหลัง ใช้เผาพริกแห้ง เป็นการสาปแช่งให้ร้ายแก่ศัตรู หมายใจว่าจะให้ผู้ที่ตนโกรธแค้นนั้น ได้ทุกข์เดือดร้อนหนัก ดุจดังผู้ที่ต้องพริกแสบร้อน กระสับกระส่าย วุ่นวายในใจ ฉะนั้น ธรรมเนียมนี้เห็นจะสืบเนื่องมาแต่ธรรมเนียมที่ชาวฮินดูโบราณ เอาเกลือมาวางที่ดาบ และรดน้ำเกลือละลายให้สาบานนั้น การที่เราไปสาปแช่งผู้อื่นนั้น นอกจากจะเป็นการสร้างกรรมแล้ว เราเองก็ไม่สามารถบอกได้หรอกว่า ผู้ที่เราสาปแช่งนั้น จะเป็นไปตามคำพูดของเราหรือไม่ ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง หากเขาไม่ดีจริง สักวัน กรรมย่อมลงโทษเขาอยู่แล้ว อย่าไปพยาบาทเขาเลย จะยิ่งเป็นการจองเวรกันเสียเปล่าๆ วันนี้ช่องตำหนักดวงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ